ฟังแล้วขนลุก โหรดังเปิดนิมิต ทำนายดวงเมืองประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห่วงภัยสงคราม ภัยธรรมชาติ ภาคใต้น่าเป็นห่วงที่สุด จับตาเมษายน หกเจ็ด ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ เป็นผู้มากบารมี จะนำประเทศไทยเข้าสู่ความเป็นศรีวิไล ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ คำทำนายของโหรวารินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พูดถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทย โดยโหรวารินเปิดเผยว่า เบื้องต้นยังคงยืนยันตามนิมิตที่ตนเองได้เคยบอกไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นตามลำดับไปสู่ยุคศรีวิไล เพียงแต่ว่าต้องให้ระมัดระวังกันอย่างมากในเรื่องของภัยธรรมชาติและภัยสงคราม โดยในช่วงของภัยธรรมชาตินั้นก็มีสัญญาณปรากฏให้เห็นบ้างแล้ว และภาคใต้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงที่สุด นอกจากนี้จะมีภัยแล้งด้วยแต่ไม่รุนแรง และเป็นไปตามฤดูกาล ในขณะที่ภัยสงครามนั้นเริ่มก่อตัวในตะวันออกกลาง และอาจจะขยายวงต่อไปในทางยุโรป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้ประเทศไทย แต่ย่อมไม่สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เนื่องจากบุญบารมีของชาติบ้านเมืองที่สั่งสมมานาน ตั้งแต่บรรพกาลจนถึงปัจจุบัน เรามีชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และมีศาสนาพุทธ อันที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวก็จะได้ช่วยกันเป็นบารมีในการที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองของเราผ่อนคลายในเรื่องของวิบากกรรม ส่วนผู้ที่จะตามมาก็คือผู้ที่มีหน้าที่หลังจากนี้ก็จะเริ่มปรากฏออกมาตามที่หน้าที่ยังมีอยู่ และตามที่ผู้คนได้เรียกร้องความถูกต้อง ซึ่งทุกคนล้วนแต่เห็นแล้วว่าสัจธรรมออกมาแล้วของจริงคืออะไร ของปลอมคืออะไร เราก็จะได้ทราบ ทำนายเรื่องการเมือง จับตาเมษาหกเจ็ด ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้นโหรวารินระบุว่าผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น แม้จะทำดีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุด และยังไม่ใช่ผู้นำประเทศตัวจริง ที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคศรีวิไล โดยมองเห็นว่าหลังจากเดือนเมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ ซึ่งในการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนี้จะเป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจร่วมกันของทุกฝ่าย และปราศจากความขัดแย้งหรือความรุนแรงเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ทั้งนี้ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงคนที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้แต่เพียงว่าเป็นผู้ชาย เวลานี้อยู่ในประเทศไทย และคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว เมื่อถามถึงการเปลี่ยนแปลงว่าจะมีการปฏิวัติอีกหรือไม่ โดยโหรวารินกล่าวว่าไม่ใช่การปฏิวัติ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนในการดำเนินในงานของชาติบ้านเมืองผู้ที่ยังมีหน้าที่จะเป็นผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่โดยชอบธรรม โดยที่ทุกคนยอมรับได้ในตรงนี้ ไม่ขอบอกว่าเป็นผู้ใด แต่ขอสำทับว่าเป็นผู้ที่ยังมีหน้าที่ ซึ่งเดี๋ยวคงเห็นกันไม่นานนี้แล้ว จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น คนที่สร้างกรรมสร้างเวรให้กับชาติบ้านเมือง คนที่มีจิตไม่บริสุทธิ์ คนที่ทำร้ายบ้านเมือง คนที่กอบโกยผลประโยชน์ของส่วนรวมในบ้านเมือง พวกเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ล้มหายตายจากหรือสิ้นไป หมดซึ่งเวลาของเขาเหล่านั้น จากนั้นจะเป็นยุคของศรีวิไลที่แท้จริง ผ่านพ้นจากปีนี้ทุกอย่างจะเริ่มมีเค้าโครงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่พูดมาทั้งหมด ผู้ที่ทำร้ายประเทศชาตินับรวมตั้งแต่อดีตมา ก็จะถึงกาลเวลาของเขา ผู้ที่เคยทำร้ายชาติบ้านเมืองอย่างไร ก็จะต้องรับกรรมของเขาเหล่านั้นไป ไม่ว่าใครก็ตาม อันนี้จะไม่ระบุ แต่ทุกอย่างจะประจักษ์หลังจากนี้เป็นต้นไป ส่วนที่บอกว่าผู้ที่ทำหน้าที่ในอดีตจะกลับมา หมายถึงทุกคนที่มีหน้าที่จะต้องกลับมา ขอใช้คำนี้จะไม่ระบุถึงใคร ไม่เชิงจะเป็นรัฐบาลแห่งชาติ แต่จะเป็นทุกคนที่เห็นพ้องกับผู้ที่มีหน้าที่ในการเดินไปในทางที่ถูกต้อง โดยโหรวารินยังกล่าวเตือนสติพี่น้องคนไทยว่าต่อจากนี้ทุกคนต้องใช้สติในการพิจารณาในการเสพข่าว ดูกลุ่มต่างๆที่ขับเคลื่อนออกมา ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในชาติบ้านเมือง ผลสุดท้ายคนที่ถูกปลุกระดมต้องโทษแต่คนที่เป็นหัวโจกไม่รู้หายไปไหน เราสังเกตดู เราก็จะรู้แล้วก็พวกเรานั้นที่สุดก็ต้องรับกรรม ไม่มีแม้กระทั่งที่จะอยู่ ส่วนที่บอกว่าเป็นยุคที่ผู้หญิงจะมีบทบาทมากขึ้น คือการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์ตลอดถึงประเพณี จริยธรรมศีลธรรมของชาติบ้านเมืองของเราก็จะเริ่มกลับมา ทุกอย่างก็จะเริ่มฟื้นขึ้นมา สังเกตจากนี้ต่อไป ขอให้คอยดูตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะไม่กลับมาโหนวารินก็ย้ำว่าไม่ได้กล่าวถึงท่านประยุทธ์เลยนะครับพูดถึงผู้ที่มีหน้าที่จะต้องกลับมา เมื่อถามต่อว่าผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นใครโดยโหนวารินก็กล่าวว่าต้องเป็นคณะรัฐบาลแต่ผู้นำเป็นผู้ที่มีคุณธรรมมีความสามารถประคับประคองชาติบ้านเมืองซึ่งเป็นผู้ชายแน่นอนไม่ใช่ผู้หญิงพอถึงเวลาจะเห็นชัดเจน ทั้งนี้ประเทศไทยถือเป็นความหวังของชาติทั่วโลกประเทศมั่นคงมีความศรีวิไลที่แท้จริงซึ่งเรามีทรัพยากรมากมายมหาศาลหล่อเลี้ยงคนในประเทศตลอดไป ส่วนดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทคนไทยจะได้กันไหมซึ่งโหนวารินก็บอกว่าในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลที่กำลังดำเนินการอยู่นั้นโหนวารินแสดงความคิดเห็นว่าการกู้ยืมเงินเพื่อนำมาแจกจ่ายนั้นไม่ได้เป็นวิถีไทยที่เน้นความพอเพียงและพึ่งพาตัวเองเป็นหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของคนเพียงบางกลุ่มเท่านั้นแต่ทำให้คนทั้งชาติต้องมาแบกรับภาระหนี้สินไปด้วยถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายอย่างที่สุดซึ่งเมื่อทุกคนพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วย่อมทราบดีว่าสมควรดำเนินการอย่างไร ทำนายโดยโหนวารินบัววิรัตเลิศหรือโหนคมช.สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ